เก็บบักขาม
อืม เก็บบักขามนี่ล่ะ
ไปบายเขาบ่
บ่มี
อืมล่มเนาะ ขาม
โอ้
บักขามกับวันคำหวานเนาะบักขามกระเทิน กระเทินสมกระเทินหวาน
สุก
เจอใบกับเขาพอดีนี่เด้
ฮะ
อืม
บ่
อืม
เอาสิเอาไปบายมันก็บ่ได้บายดอก สั่นสิได้บ่จ๋าคำค่า
โอ้ยล่มปานนี่มันโลนอยู่นะค่ะมันสุก
แม่น
มันล่มอยู่เด้นี่
บ่ทันสุกเนาะ
เออ แล้วว่าสิหามึงอีก
ว่าเขาตัดเขาก่อนเขาก็บ่ตัด มันล่มปานนี้เนาะ
อืม
มันบายมึง
อืมเอาไปมึงดู เป็นแนวใด
ฮะ มันบ่มี
<laughs>
ต้นอยู่หน้ามึงบ่เป็นบ่
บ่บ่
โอ้ คือกันบ่เป็นเนาะ
อืม ได้พ่อบายอยู่บ่ล่ะหั่น
บ่แล้วจักมันแม่งมันหมอดอยู่บ่จัก ห่วย
<laughs> ได้บายหนึ่งเนาะได้ได้ปั่นหนึ่ง
อืม
คันมันมันสูงมันก็โลนอยู่นะล่มปานนี่
แม่นอยู่ ของเขาก็บ่โดนโดนหยาบ
เนาะ แม่นอยู่ทั้งเทื่อมันหยาบเนาะ
ตีเบิ่งดู
ขึ้นขึ้นไปเทิงกันบ่
เมื่อเช้า
ใส่ไม่สาวโอ้ เออเออเออ ลองตีมึง
ตีเบิ่ง ขึ้นไปเทิงชั้นก็ได้อยู่จ้ะแต่ว่าล่ะ มันยังหยาบอยู่เนาะ
แม่นอยู่ เดี๋ยวล่มแห้งเด้นี่ แต่มันสูงก็โลนขับถีบแล้วนี่
มันก็สร้างบ่เป็นบักขามทีเด้
แม่นอยู่
หนูเพื่อไปหามึงเบิดบ่มีผู้ตัด
มันบ่ค่อยเป็นบันไดปีนี้เอาข้ามก็ได้
คันเขาตัดก็สิค้อนเอาฟืน เขาบ่ตัด
เดี๋ยวผู้เฒ่าบ้านนอกครับเก็บบักขามบายเขาก็แล้วขาไปเลยเด้นี่เพิ่นก็ได้